สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับขอเล่าต่อนะครับขอเล่าต่อในตอนนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงวิธีที่จะเอาชนะใจผู้ชายกันบ้างนะครับในตอนที่แล้วนะครับเราก็ได้พูดถึงวิธีการที่เราเนี่ยจะเอาชนะใจผู้หญิงไปแล้วนะครับการที่เราจะเอาชนะใจผู้หญิงได้เนี่ยเราต้องหมั่นทำสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับแต่สำหรับผู้ชายแล้วเนี่ยการทำสิ่งเล็กๆน้อยๆนั้นเนี่ยมันอาจไม่เพียงพอนะครับ การจะเอาชนะใจผู้ชายนะครับก็ทำได้โดยง่ายเลยนะครับก็เพียงแค่รู้จักชื่นชมเขาแต่อย่าชื่นชมแค่เล็กๆน้อยๆนะครับต้องรู้จักชื่นชมเขาในสิ่งที่เขาเนี่ยได้ทุ่มเทความรักทุ่มเทสิ่งต่างๆที่เขานะครับได้ตั้งใจทำนะครับเพราะทุกๆครั้งนะครับที่ผู้หญิงเนี่ยชื่นชมผู้ชายนะครับเขาเองเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเขาได้รับความรักจากเธอนะครับซึ่งผู้หญิงเองนะครับก็ควรทราบไว้เลยนะครับว่าผู้ชายส่วนใหญ่นะครับก็ต่างชื่นชอบการที่ผู้อื่นเนี่ยมาชื่นชมตัวเขาเองนะครับแน่นอนนะครับว่าถ้าเขาไม่ได้รับการชื่นชมจากเธอเลยนะครับเธอคนนั้นเนี่ยก็แทบไม่มีความหมายอะไรกับเขาเลยครับแต่ในทางกลับกันนะครับสิ่งหนึ่งเลยเนี่ยที่ผู้ชายเองนะครับก็ต้องระลึกไว้เลยนะครับว่าผู้หญิงเองนะครับเขาไม่สามารถชื่นชมในการกระทำที่มันดูยิ่งใหญ่ของผู้ชายได้นะครับถ้าผู้ชายเองเนี่ยไม่รู้จักทำสิ่งเล็กๆน้อยๆให้เธอก่อนนะครับเพราะเมื่อไหร่ก็ตามนะครับถ้าคุณได้ตอบสนองความต้องการเธอแล้วเนี่ยความรักที่เธอจะให้กลับมานะครับมันจะมากเกินกว่าที่เราจะรับมือได้เลยนะครับก็เอาเป็นว่านะครับก็อย่างที่ผมบอกละครับไม่ว่าจะเอาชนะใจผู้ชายหรือจะเอาชนะใจผู้หญิงนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยผู้ชายเองนะครับก็ควรต้องเริ่มทำสิ่งเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยนะครับสิ่งหนึ่งเลยนะครับที่ผู้ชายเนี่ยต้องทำนะครับก็คือเขาเองนะครับก็ควรต้องจัดลำดับความสำคัญในเรื่องเหล่านี้ให้ดีก่อนนะครับผู้หญิงเนี่ยเธอเองนะครับก็ต้องรู้จักคู่ของเธอว่าคู่ของเธอนะครับต้องการความรักอย่างไรต้องการความรักแบบไหนแต่ก็อีกครับผู้ชายเองนะครับก็ต้องสามารถทำให้ผู้หญิงเนี่ยเปิดใจ รับความรู้สึกรับความรักก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างแล้วกันนะครับวิธีการที่จะทำให้ผู้หญิงเนี่ยทำคะแนนเพื่อจะเอาชนะใจผู้ชายนะครับก็ตัวอย่างเช่นถ้าเขาเนี่ยทำผิดพลาดนะครับเธอเองนะครับก็ไม่ควรพูดว่าฉันบอกเธอแล้วอะไรพวกนี้ครับไม่ควรทำนะครับ หรือว่าเขาเนี่ยทำให้เธอไม่พอใจนะครับ เธอก็ไม่ควรไปลงโทษเขานะครับถัดมาถ้าเป็น เรื่องการขับรถหลงทางเนี่ยเธอเองก็ไม่ควรทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่นะครับเรื่องถัดมานะครับถ้าเขาเนี่ยลืมหยิบของนะครับผู้หญิงเองนะครับก็ควรต้องรู้จักพูดคำว่าไม่เป็นไรครั้งต่อไปเนี่ยก็อย่าลืมแล้วกันคือรู้จักถนอมน้ำใจเขาอะครับบางทีนะครับเมื่อเธอเนี่ยทำร้ายความรู้สึกเขามากๆนะครับเธอเองนะครับก็ควรจะรู้จักพูดขอโทษแล้วก็ให้ความรักอย่างที่เขาเนี่ยต้องการบ้างนะครับไม่ใช่ว่าเอาแต่ใจนะครับหรือแม้กระทั่งเมื่อเขาเนี่ยต้องการคืนดีนะครับหลังจากการที่ทะเลาะกันเนี่ย โดยเขานะครับอาจจะเริ่มจากการทำสิ่งเล็กๆน้อยๆให้เธอนะครับเธอเองนะครับก็ไม่ควรไปชินชากับเขานะครับก็สิ่งเหล่านี้นะครับก็เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับที่จะทำให้ผู้หญิงเนี่ยเข้าใจผู้ชายแล้วก็จะได้เอาชนะใจผู้ชายได้บ้างนะครับคือบางทีนะครับเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากนะครับยิ่งถ้าเมื่อไหร่นะครับเขาได้ทำผิดหรือว่ารู้สึกเสียใจรู้สึกละอายใจแล้วเนี่ยแสดงว่าเขานะครับ กำลังต้องการความรักอย่างมากเลยนะครับดังนั้นนะครับจังหวะนี้แหละครับผู้หญิงเองนะครับก็ควรให้กำลังใจเขายิ่งถ้าเขาเนี่ยทำพลาดมากเท่าไหร่นะครับเขาก็ยิ่งอยากได้ความรักหรือว่าความเอาใจใส่จากเธอมากเท่านั้นนะครับทีนี้นะครับเรามาดูสิ่งที่ต้องระวังกันสักนิดนึงดีกว่าครับเมื่อใดก็ตามนะครับที่ผู้ชายเนี่ยโกรธผู้หญิงมากเข้านะครับที่เธอเนี่ยไม่พอใจเวลาเขาทำผิดนะครับไอความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับมันทำให้เขานะครับไม่ต้องการป้องกันตัวเองอีกต่อไปนะครับ เอาเป็นว่าถ้าจะให้สรุปง่ายๆเลยนะครับถ้าเราเนี่ยต้องการจะเอาชนะใจผู้ชายนะครับเราก็ต้องรู้จักชื่นชมในสิ่งที่เขาทำนะครับก็ถ้าจะให้สรุปทั้งสองเลยนะครับสำหรับผู้หญิงเนี่ยก็เพียงแค่เรานะครับควรเอาใจใส่สิ่งเล็กๆน้อยๆที่เธอเนี่ยต้องการนะครับสำหรับผู้ชายเนี่ยก็ควรจะให้กำลังใจ หรือว่าให้คำชื่นชมในความสำเร็จของเขาหรือในสิ่งที่เขาเนี่ยได้พยายามตั้งใจทำนะครับเพียงแค่นี้แหละครับความสัมพันธ์ของทั้งสองนะครับก็จะดีขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับก็ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผู้ชายเองนะครับก็ควรจะเริ่มเอาใจใส่ผู้หญิงในสิ่งเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับก่อนที่ผู้หญิงเนี่ยเขาจะมาชื่นชมเราหรือว่าให้กำลังใจ ผู้ชายอย่างเรานะครับก็เอาเป็นว่าขอเล่าต่อในตอนนี้นะครับก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ